นะครับอ่าโอเคพอ upline เราเช็คฟอร์มปุ๊บนะครับ upline ก็จะดึงเข้าเรื่อง iPad นะครับอย่างที่ต้องบอกสิ่งที่เราทุกคนต้องมีเลยนะครับ iPad หรืออาจจะเป็น iPad ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกแต่เนี่ยเวลาแบตหมดแล้วเรายังคุยได้ต่อนึกออกไหมครับ <laughs> นะครับใน iPad เนี่ยเดี๋ยวต้องจะนะครับชี้ให้ดูจุดข้อมูลที่เขาเรียกว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับตอนนั้นเนี่ยที่เราได้เข้าคอร์สที่น้องกั้งเอามาเครดิตที่ที่เอามาแชร์นะครับคอร์สเนี่ย ปรากฏว่ามันมีการ test คะแนนนะครับว่าเวลาเราออกไปทำงานเนี่ยนะครับณปัจจุบันนี้ที่บริษัทกำลังจะเข้ามาในประเทศไทยใหม่ๆเนี่ยนะครับเราควรจะเรียงลำดับเรื่องไหนก่อนเรื่องไหนหลังนะครับซึ่งมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับมันแล้วแต่ prospect ของเรานะครับว่าเขาต้องการยังไงนะครับอันดับแรกเลยนะครับ อันดับเอ่ออันดับแรกเลยเนี่ยถือว่าเครดิตผู้แนะนำกับคนที่เอาข้อมูลไปให้เนี่ยถือว่ามีเครดิตต้องต้องมีต้องมีคนที่มีความมั่นใจมากๆเลยนะครับแล้ว upline ของเราเนี่ยต้องเป็น upline ที่มีข้อมูลที่เป็นจริงไม่เวอร์ นะครับแล้วก็เป็นข้อมูลที่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยนะครับอันดับที่สองเลยนะครับในเรื่องของระบบสินค้าและก็แผน นะครับเขาก็จะตามมา อ่าจะสังเกตเห็นนะครับว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนของเราเนี่ยเขาต้องการรู้ว่าสินค้าของเราแผนของเราเป็นยังไง จ่ายได้เยอะไหมสินค้าเป็นแบบไหนขายตัวเองได้หรือเปล่าแล้วถึงเข้าเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่าภาพลักษณ์ของบริษัทนะครับประธาน ซี อี โอ เป็นใครนะครับเขามีแนวคิดแบบไหนมีไอเดียแบบไหนที่ก่อตั้งบริษัท World Venture ขึ้นมาซึ่งจะอยู่ใน iPad ทั้งหมดนี้เลย บล็อกแรกนะครับจะพูดถึงประวัติความเป็นมาของ World Ventures นะครับอ่าคร่าวๆเลยนะครับต้องก็จะพูดถึงว่า World Ventures เนี่ยก่อตั้งที่เอ่อที่ก่อตั้งที่อเมริกานะครับที่เท็กซัสนะครับเมื่อปี สองพันห้า โดยบุคคลสองคนนี้ที่มีแนวคิดก็คือว่าต้องการให้บุคคลทั่วโลกนะครับได้ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขพร้อมทั้งได้มีรายได้ไปด้วย นะครับนี่คือแนวคิดของของท่านนะครับคือคุณไมค์แอชเวย์กับคุณเวนวินเชนนะครับและวันนี้เนี่ยนะครับ ท่านก็ยังเป็นนะครับนักธุรกิจที่สถาบัน Entrepreneur of the Year นะครับเป็นสถาบันการบัญชีที่ตรวจสอบแล้วว่าเป็นนักธุรกิจที่รุ่งโรจน์นะครับแล้วก็ทำธุรกิจสามารถตรวจสอบได้คือขาวสะอาดนะครับมั่นใจได้เลยนะครับวันนี้เนี่ยท่านสองท่านนะครับ ซี อี โอ ของเราเนี่ยเขาเลือกนะครับใช้จุดเด่นของธุรกิจยุคนี้ อันดับแรกเลยต้องเชื่อว่าธุรกิจอินเทอร์เน็ตเนี่ยทุกคนต้องใช้อยู่แล้วเห็นด้วยไหมครับอันดับที่สองในเรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยวซึ่งเราก็สังเกตอยู่แล้วว่าทุกวันปัจจุบันนี้เนี่ยการ booking เนี่ยอยู่บนอินเทอร์เน็ตทั้งหมดนะครับแต่อันที่สามเนี่ยที่ท่านเลือกใช้ธุรกิจ Network Marketing เนี่ยเพราะว่าเป็นธุรกิจที่สามารถนะครับจ่ายผลตอบแทนให้กับ member นะครับอย่างยุติธรรมและก็โปร่งใสมากที่สุด เราจึงมีสถาบันที่ชื่อว่า Hunleth Direct Selling News นะครับซึ่งสถาบันนี้เนี่ยเป็นสถาบันเขาเรียกว่าเป็นนิตยสารที่จัดอันดับธุรกิจเครือข่ายทั่วโลกทุกปีนะครับการเจริญเติบโตของเราก็ถือว่าเป็นแบบก้าวกระโดดเลยนะครับเมื่อต้องเข้ามาเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยยังอยู่อันดับที่หกสิบกว่า และอีกปีหนึ่งก็เลื่อนขึ้นมานะครับ และอีกปีหนึ่งก็เลื่อนขึ้นมาอีกนะครับ แล้วการเลื่อนขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเลื่อนแค่หนึ่งถึงสองอันดับนะครับ ต้องอยู่ที่ต้องรู้จัก World Venture มาได้ สาม ปี จากอันดับที่ เจ็ดสิบหก ปัจจุบันนี้ World Venture อันดับที่ สี่สิบเจ็ด มันน่าตกใจนะครับ มีการเจริญเติบโตที่เร็วมากๆเลยนะครับ ถ้าวันนี้เราเข้าไปจอยเนี่ย เราเนี่ยก็คือคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้เลย แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เราได้รับนะครับ Inc ห้าพัน ในอเมริกาในสาขาการท่องเที่ยว ด้วยนะครับ อ่า แล้วอันนี้เนี่ยเราจะต้องใช้คำถามในการคุยกับเขานะครับ วันนี้เนี่ยที่เราสนใจเนี่ยเรื่องของธุรกิจเอ่อ Network Marketing เนี่ยนะครับ ซึ่งธุรกิจ Network Marketing เนี่ยที่เราสามารถมีส่วนนะครับ ที่สามารถเข้าไปจอยเขาได้นะครับ มีส่วนร่วมเขาได้เนี่ย ส่วนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสินค้าเนี่ย ก็จะมีสามกราฟนี้ นะครับ เราก็จะพูดถึงนะครับในเรื่องของมูลค่าของธุรกิจ ความน่าสนใจของธุรกิจที่เราจะเข้าไปจอย เราลองใช้คำถามถามเขาสักนิดนึงครับว่าพี่ครับ ถ้าวันนี้เนี่ยมันมีบริษัทที่สินค้าสาม สามลักษณะแบบนี้สามอย่างแบบนี้ให้เราสามารถมีส่วนร่วมส่วนแบ่งได้ นะครับ ระหว่างเค้กก้อนเล็กก้อนกลางกับก้อนใหญ่เนี่ย ถ้าพี่เลือกได้วันนี้พี่จะเลือกจอยกับเค้กก้อนไหนครับ ถ้ามันเป็นส่วนแบ่งของเรา แล้วเขาก็จะตอบมานึกออกไหมครับ นั่นหมายความว่าเรากำลังเรากำลังเขาเรียกว่ากำลังถามความสนใจของเขา แล้วก็มันเป็นการปิดการสมัครไปในตัวเล็กๆนะครับ ที่เขาอาจจะไม่ได้รู้ตัว แล้วเราเองอ่ะก็ทำแบบเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าเขาสนใจธุรกิจการท่องเที่ยวและแสดงว่า say yes หนึ่ง say yes เห็นด้วยไหมครับ แล้ววันนี้การ คนที่ทำสินค้าให้กับเราก็คือบริษัทโลเวีย ก่อนหน้านั้นนะครับโลเวียกับ World Venture เนี่ยเป็น partner กัน World Venture เอ่อโลเวียเนี่ยทำสินค้าให้กับ World Venture World Venture ทำในเรื่องของการตลาด ปรากฏว่ามีการเจริญเติบโตแบบที่ดีมากๆ World Venture ก็เลย take over ควบรวมกิจการกับโลเวีย ซึ่งแน่นอนครับโลเวียเนี่ยไม่ใช่ธุรกิจไม่ใช่บริษัทไก่กาแน่นอน ต้องการันตีได้เลย เพราะว่าก่อนที่ต้องจะเข้ามาจอยเนี่ยต้องก็เช็คแบบ เช็คเยอะเหมือนกันนะครับโลเวียเนี่ยมีความนะครับเป็นมืออาชีพมากๆ ในเรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยวและการเดินทาง เพราะเขาทำมามากกว่า สามสิบ ปีละ อายุเท่าต้องเลย เอาต้องแก่เลยทีนี้ <laughs> นะครับ แล้วก็มีมาตรฐานต่างๆ เยอะแยะมากมายว่าจะเป็นมาตรฐาน ไอ อาร์ ที เอ คือมาตรฐานพวกนี้เราจำเป็นจะต้องรู้นะครับ ในการที่ไปคุยกับเพื่อนเรา เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเพื่อนเราเองก็ไม่รู้ แต่ถ้าวันนี้เพื่อนเราท่องเที่ยวปุ๊บเนี่ยมาตรฐานนี้เนี่ยสามารถเปิดใจเขาได้ระดับหนึ่ง อย่างเช่น ไอ อาร์ ที เอ เป็นมาตรฐานการบิน International มาตรฐานการบินสากลนะครับ เอ เอส ที เอ เป็นมาตรฐาน American Society Travel Agent นะครับ เหตุผลที่เป็นอเมริกาเพราะบริษัทเราก่อตั้งที่อเมริกา ถ้าเป็นเมืองไทยก็จะเป็นทอ ทอ ทอ นึกออกไหมครับ อ่า นะครับ แล้วก็ ซี แอล ไอ เอ เป็นมาตรฐานในการเดินเรือนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเราได้รับรางวัล Magellan Award นะครับ เป็นรางวัลที่การันตีนะครับ ในการบริการของเราแบบ ถือว่าลูกค้านะครับ สบายใจแล้วก็เชื่อใจที่จะมาใช้บริการที่นี่ แล้วล่าสุดเราก็ได้รางวัลนะครับ World Travel Award สาขา The Best Booking Site เป็นเว็บไซต์ที่ Booking มีระบบที่ดีที่สุด แล้วความที่แล้วสิ่งที่น่าดีใจนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยต้องเชื่อว่าหลายๆท่านน่ะเพื่อนๆเราเองก็รู้จัก agoda dot com Agoda นี่มีความเชี่ยวชาญเรื่องอะไรครับ เรื่องโรงแรมใช่ไหมครับ
พักโรงแรมห้องพัก
เรื่องโรงแรมห้องพักใช่ไหมครับ วันนี้เนี่ย Agoda เนี่ยเขามีชื่อเสียงมากในแถบเอเชียในประเทศไทยทั้งหมดนะครับ วันนี้เนี่ยเราแลกเปลี่ยนข้อมูลกันระหว่างโลเวียกับ Agoda นะครับ มันทำให้ตอนนี้เนี่ยฐานข้อมูลของเราเนี่ยในเรื่องของการโรงแรมเนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีการ booking ในนี้ได้ด้วยอ่าการทำงานนะครับ ทุกคนที่เป็น member ที่นี่นะครับ จะได้รับเว็บไซต์นะครับ เราสามารถตั้งชื่อเว็บไซต์ได้เองนะครับ นามสกุล dreamtips dot com ซึ่งเว็บไซต์ตรงนี้เนี่ยครับ เราสามารถที่จะเอาให้กับเพื่อนๆได้ ถ้ามีการ booking บนหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ คอมมิชชั่นที่สายการบินหรือว่าโรงแรมให้กับ World Venture เนี่ย World Venture จะให้เราด้วยนะครับ ก็ต้องอยู่ที่การสมัครอีกทีนึงว่าเราสมัครในแพ็กเกจไหนนะครับ แล้วก็มีสิทธิพิเศษมากมาย เราก็สามารถคุยให้กับเพื่อนๆได้ เน้นตัวหนังสือสีเหลืองนะครับ ต้อง guideline ให้ ตัวหนังสือสีขาวเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบการขยายความ แต่สีเหลืองๆเนี่ยคือสิทธิพิเศษจริงๆ แต่สินค้านะครับในสีเหลืองเนี่ยเป็นสินค้าที่อำนวยความสะดวกให้กับเรา สินค้าหลักจริงๆของบริษัทคือ Dream Tips เย็บน้ำย้ำอีกทีนะครับว่าสินค้าหลักของบริษัทคือ Dream Tips ซึ่งทริปของเราเนี่ยเป็นทริประดับ สี่ถึงห้า ดาว ปัจจุบันนี้ได้ยินบอกว่ามีถึง หกถึงเจ็ด ดาวแล้วด้วยนะครับ แต่ราคาจ่ายเนี่ยจ่ายแค่ สองถึงสาม ดาวหรือ สี่ถึงห้า ดาว ถ้าทริปมันราคา หกเจ็ด ดาวนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้มีทริปเยอะมากเลยนะครับ เราถ้าเรามี iPad นะครับ เราสามารถเปิดทริปให้กับเพื่อนๆดูได้เลยนะครับ ว่าตอนนี้มันครอบคลุมทุกๆทวีปเลย แล้วในเอเชียของเรานะครับ ตอนนี้มีทริปท่องเที่ยวเยอะมาก จริงอยู่ครับ ราคาอาจจะไม่ได้ถูกเท่ากับยุโรป แต่ต้องเชื่อว่าอีกไม่นานนะครับทริปท่องเที่ยวของเราจะถูกมากๆ เพราะว่ามีการการันตีนะครับ บริษัทมีการการันตีให้กับเรานะครับ ภายใน เจ็ด วันถ้าเจอทริปที่เหมือนกันนะครับ แต่ราคาถูกกว่า บริษัทยินดีคืนส่วนต่างให้ แบบนี้เพื่อนเรา happy ไหมครับ มีความรู้สึกว่าสบายใจที่จะมาเที่ยวที่นี่ เพราะว่าเขาการันตีให้ใช่ไหมครับ อ่า แล้วเราก็คุยในเรื่องของ point ครับ ราคาเต็มครับ กับ point ส่วนลดนะครับ ประเด็นก็คือเราต้องอย่าลืมย้ำนะครับว่าทริปท่องเที่ยวที่บริษัทจัดทุกทริปไม่ได้รวมตั๋วเครื่องบินนะครับ อ่า เดี๋ยวเพื่อนเขาจะงงนะครับ เราต้องแตะประเด็นตรงนี้ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาจะไม่เข้าใจว่า เอ้ยทำไมถึงไม่ได้รวมนะครับ เหตุผลที่เราไม่ได้รวมตั๋วเครื่องบินเนี่ย เพราะว่าบริษัทเนี่ยทำปัจจุบันนี้มีแอปพลิเคชันขึ้นมาชื่อว่า Dream Tips นะครับ แอปนี้เนี่ยสามารถเปิดได้ทั่วโลกนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในขณะที่ท่านกำลังเปิดอยู่ในท่านอยู่ในประเทศไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราก็มีโปรแกรมท่องเที่ยวให้กับท่านนะครับ ก็มาเจอกันที่สนามบินบริษัทก็จะมี detail บอกทุกทริปเลยนะครับ หลังจากจบนะครับ หน้าที่สองหน้านี้นะครับ เราลองหยุดถามเขานิดนึงครับว่า ถ้าวันนี้เนี่ยภาพลักษณ์ของบริษัทและคนที่ทำสินค้ามีความน่าเชื่อถือนะครับ มีความมั่นใจมีรางวัลการันตีขนาดนี้สามารถตรวจสอบได้โปร่งใไซต์นะครับ เว็บไซต์เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่สามารถ one stop service ได้เลยในการท่องเที่ยวในการเดินทาง ถ้าสมมุติคะแนนเต็มสิบพี่ให้เท่าไหร่ครับ แล้วก็ยิ้ม แล้วก็เงียบเลยนะครับ ยิ้มแบบเป็นมิตรนะ ไม่ใช่แบบ ไม่ <laughs> เอานะ พอเขาให้คะแนนมานะครับ ถ้าเขาให้เกินห้าดีใจกับเขาเลย เยี่ยมเลยพี่ บริษัท เอ่อ upline ผมบอกว่า ถ้าพี่ให้เกินกว่าห้าเนี่ย เราไปต่อได้ เขาจะงงแล้ว เฮ้ย ไปต่ออะไรวะ เราก็บอกเลยพี่เรามาดูการจอยกัน ไม่ว่าจะเที่ยวหรือธุรกิจลักษณะแบบไหน แล้วก็เข้าถึงเรื่องของการสมัครนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ย ก่อนที่จะออกไปทำงาน ผมเชื่อว่าแผนเบื้องต้นนั้นต้องได้อยู่แล้ว เห็นด้วยไหมครับ เราก็คุยในเรื่องของการสมัครนะครับ ว่าเป็นยังไง ได้สิทธิพิเศษอะไรบ้างนะครับ หลังจากสมัครแล้วเนี่ย ได้แต้มแล้วต้องไปเที่ยว ต้องบอกระยะเวลาเขานะครับ ต้องเน้นย้ำเรื่องนี้นะครับ point ของเรามีอายุหนึ่งปีนะครับ บอกเขาด้วยนะครับ อ่า แล้วนะครับ ให้เขาได้รีบๆใช้ point ซะเพราะเที่ยวเท่าที่ต้องสังเกตนะครับ คนที่อยู่ในธุรกิจนี้นะครับ จะต้องไปเที่ยว คือมันเหมือนการใช้สินค้าครับ เราทำธุรกิจอะไร เราจำเป็นจะต้องใช้สินค้าตรงนั้นเห็นด้วยไหมครับ เราก็ต้องไปเที่ยวเนาะพี่หน่อยก็ไปมาแล้ว happy ไหมครับ ต้องเห็นรูปพี่แล้ว <laughs> เขายินใจเรามีระบบที่ชื่อว่า เอฟ ซิก นะครับ คนที่ก่อตั้งคือคุณเดนิสเบย์นะครับ ก็บอกโปรไฟล์คุณเดนิสเบย์ไปนะครับ นะครับนำเข้ามาภายใต้ลิขสิทธิ์ของ เอฟ วัน นะครับ ขอย้ำว่า เอฟ วัน นะครับ ของเราก็จะมีระบบในเรื่องของสื่อนะครับ ออนไลน์ ออฟไลน์ แฟ้มนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำรอบประชุมนะครับ มีรอบ training ต่างๆนะครับ แล้วก็มี ซี ดี ออกมาในอนาคตนะครับ ไม่ไกลแน่นอนนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องราวของการเป็นอันดับหนึ่งในพื้นที่นั้นๆนะครับ มันจะทำให้เรา มันจะทำให้เขาตัดสินใจได้มากขึ้น มีนักธุรกิจท่านหนึ่งนะครับ ต้องได้ไปดู YouTube เขาบอกว่า เจ็ด องค์ประกอบที่เขาตัดสินใจในการทำที่เขาจะไปจอยธุรกิจนั้นแล้วเนี่ยนะครับ มีอีกหนึ่งปัจจัยนะครับ ที่เขาจะตัดสินใจคือจังหวะและเวลา ซึ่ง เวนเจอร์ นะครับ เป็น timing ที่ดีมากๆ ต้องใช้คำว่าดีมากๆเลยนะครับ ต้องก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเกิดมาอายุ สามสิบ เนี่ย จะมีบริษัทไหนที่ต้องสามารถเข้าไปจอยตั้งแต่แรกๆ แล้วเป็นสินค้าที่ดีมากๆ มันเหมือนธุรกิจยักษ์ใหญ่ตัว A ครับ ที่เข้ามาในบ้านเราเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ก็มีคนเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย แต่คนที่เห็นด้วยวันนั้น และเขาก็ยืนหยัดถึงวันนี้ ผมเชื่อว่าทุกท่านเห็นอยู่แล้วว่าเขาประสบความสำเร็จขนาดไหน เนี่ยครับ มันก็เหมือนกันเลย อ่า นะครับ จบเรื่อง iPad เนาะ แล้วก็เปิดทีมกันไปนะครับ แล้วก็